ทายอาชีพ ไอปามันทำท่าปัด iPad ไหนโล
ฮะ
มันทำท่าปัด iPad อ่ะ
ไม่อันนี้เริ่มยัง
น่าจะยัง
มึงจะปั่นทำเหี้ยอะไร
มาชูนิ้วโป้ง
ไอ้สัตว์
มาชูนิ้วโป้ง ปิดตามันทำท่าปิดตา
ถ้าปิดตาโคนัน
มันแค่ขี้ตามันนั่ง <laughs> มันนั่งแจกจานอะทำท่าเหมือนแจกจานไหนโล
ทำท่าเหมือนแจกจากดีเจ
เอานิ้วขึ้นมาชี้ตรงจมูกแล้วทำเหมือนตาเหล่โปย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 ทำท่าโปยโปยสองมือโปยโปย
ท่าโปยโปยโปยอ๋อ
เอาคิ้วนิ้วแค่ขี้มูกด้วยเมื่อกี้นิ้วแค่ขี้มูกด้วยเมื่อกี้
คนรวย คนรวยเศรษฐี
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ขี้มูกไม่ใช่
มึงจะปั่นทำเหี้ยอะไรเด็กดาวเด็กดาว
มาชูนิ้วโป้ง เอามือ มาทำท่าเอามือประสานกันประกบกันแล้วก็แผ่
เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแนวแนวความมึงทีละด้าน
เงี้ยเงี้ยเหรอ
มาชี้ที่ตัวเอง
อ่ะ
ผมพี่กับผมเราสามคนน่าจะคนอ๋อคนท่ากูเลยคน
เรา คนคน
นิ้วโป้งนิ้วโป้งเยี่ยมเยี่ยม
คนเยี่ยมคน
เอามือยื่นมันยื่นไปหามึง
ยื่นของมาหากู
มึงยื่นเหมือนเหมือนแลกของกันอะ
คนขายคนขายของ
เหมือนแลกของกัน มันบอกถูกแล้วไอ้บ้าบอกถูกแล้ว มาชูเลขหนึ่งเอานิ้วตรงกลางเหมือนอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์อะมันทำ
อันนี้มึงปั่นละ
จริงมันมันเอานิ้วไว้ตรงกลางโปยแบบทำท่าแบบโอ้โหอลังการเลยอะงงอยู่ตอนนี้ตบเป๋ามันตบที่กระเป๋า
เงี้ยเหรอเงี้ยเหรอ กระเป๋า
แล้วชี้ข้างบนฟ้าตบที่กระเป๋าชี้ข้างบนฟ้า
ฟ้า ตกกระเป๋าแล้วทำเลขหนึ่ง
ว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวเลข
อ๋อคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย เป็นอาชีพเป็นอาชีพโปยโปยแจกแจกตาบอดใช่เลยแจกแจก
คนขายลอตเตอรี่
เอ้ยใช่ป่ะ เอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยลอตเตอรี่กูจะตอบยังไงวะไอ้เหี้ย